สวัสดีครับ วันนี้ผมมีวิธีที่จะช่วยยืดอายุการใช้งานของไม้สังเคราะห์ให้ยาวนานขึ้น เพราะไม้สังเคราะห์มีคุณสมบัติขยายตัวเมื่ออากาศร้อน และหดตัวเมื่ออากาศเย็น ดังนั้นการเว้นระยะห่างระหว่างรอยต่อของแผ่นไม้ ในขั้นตอนการติดตั้งจึงสำคัญมาก เพื่อให้ไม้ได้มีพื้นที่ในการขยายและหดตัวได้อย่างปลอดภัยครับ ข้อ 1 ต้องเว้นระยะรอยต่อระหว่างหัวไม้ 2 มิลลิเมตร เพื่อให้ไม้มีพื้นที่สำหรับการขยายตัวและหดตัวตามสภาพอากาศ ช่วยป้องกันไม่ให้ไม้ชนกันจนบิดงอหรือแตกหัก ข้อ 2 เว้นรอยต่อระหว่างแผ่นไม้ 6 มิลลิเมตร ซึ่งการใช้อุปกรณ์ในการติดตั้ง T-คลิปจะเว้นระยะไว้อย่างพอดีแล้ว การเว้นระยะนี้ช่วยให้เกิดช่องว่างสำหรับการระบายน้ำ ป้องกันไม่ให้น้ำขัง ซึ่งอาจทำให้ไม้เสื่อมสภาพเร็วขึ้น อีกทั้งยังช่วยในการระบายความร้อน โดยให้ความร้อนที่สะสมในแผ่นไม้สามารถระบายออกได้ดียิ่งขึ้น ช่วยลดการขยายตัวจากอุณหภูมิสูง ทำให้ไม้คงทนต่อการใช้งานนานขึ้นครับ ข้อ 3 เว้นรอยต่อระหว่างหัวไม้กับผนังปูน 5 มิลลิเมตร เพื่อให้ไม้มีพื้นที่ขยายตัวไม่ชนกับผนัง ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงที่ไม้จะเกิดการแตกร้าวเมื่อขยายตัว การเว้นรอยต่อทั้ง 3 จุดนี้ ไม่เพียงแต่ช่วยยืดอายุการใช้งานของไม้สังเคราะห์ แต่ยังเป็นไปตามเงื่อนไขการรับประกันสินค้าอีกด้วย หากติดตั้งโดยเว้นระยะครบถ้วนตามที่แนะนำ รับรองว่าไม้ของคุณจะสวยคงทนยาวนานแน่นอนครับ